ครับกราบเท้าท่านอาจารย์ได้ช่วยอธิบายเลยครับว่า เพราะจิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งจิตจึงมีความหลากหลายครับ
สั้นๆเท่านี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้หลากหลายไหมเนี่ย
หลากหลายครับ
อะไรรู้แจ้ง
จิตครับ
จึงกล่าวว่าหลากหลาย
หลากหลาย แต่ละท่านแต่ละท่านที่นั่งอยู่ก็หลากหลายต้นไม้ดอกไม้ก็หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ เส้นผมก็บังภูเขาไปเรื่อย
ครับ หลากหลาย
ๆนะคะ เพราะฉะนั้นฟังแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้ยิน เราได้ยินแล้วนะคะ แต่ความใส่ใจความสนใจมากน้อยแค่ไหน ประการหนึ่ง ถ้ามีการใส่ใจก็เป็นปัจจัยให้ระลึกได้
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรที่เราไม่สนใจไม่ใส่ใจลืมแน่ๆ ออกจากห้องนี้ไป ดอกไม้อะไรในห้องนี้สีอะไร
ไม่ได้สนใจ
ค่ะ เพราะเหตุว่าไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างแต่ละธรรมะเนี่ยค่ะ ธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ เพิ่มขึ้นอีกคำหนึ่ง จิตเป็นสภาพรู้ เจตสิกก็เป็นสภาพรู้ แต่จิตหนึ่งเท่านั้น ที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้น จึงหลากหลายตามความทรงจำ ซึ่งเป็นเจตสิก ซึ่งเกิดกับจิตนั้นจำสิ่งที่จิตรู้ทุกครั้งที่เกิดกับจิต เมื่อไม่ลืม พอเห็นอีกก็รู้ความหลากหลายอีก และกว่าจะเป็นพวงมาลัยสักพวงเนี่ยจิตเกิดดับเท่าไหร่ ทีละหนึ่งจุด เวลาไปดูหนังไม่สงสัยใช่ไหมคะ เป็นคนเป็นอะไรไปหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าไม่มีสักรูปเดียว จะเป็นอย่างนั้นได้ไหม ฉันใดนะคะ เกิดมาก็ โรงหนังโรงใหญ่คือโลกทั้งโลก สารพัดที่จะปรากฏ กับธาตุที่รู้แจ้งสิ่งนั้นๆ แต่ไม่รู้เลยว่าเกิดดับ และเป็นเพียงธาตุรู้ ที่สำคัญที่สุด เป็นอื่นกว่านั้นไม่ได้ เป็นแต่เพียงสิ่งที่เป็นธาตุรู้ แต่เพราะเป็นใหญ่เป็นประธาน ในการรู้แจ้งสิ่งที่ถูกรู้ ซึ่งใช้คำว่าอารมณ์ในภาษาไทย แต่ตามภาษาบาลีนะคะ ต้องเป็นอารัมมณะ คนไทยนิยมใช้คำว่าอารัมมณะหรืออารมณ์บ่อยๆ คนไทยตามเก่งค่ะ ได้ยินคำไหนตามละ ถามว่าหมายความว่าอะไร บางทีก็ตอบไม่ได้ แต่พูดแล้วรู้แล้วหมด เหมือนกับรู้ แต่คำนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นเหตุที่ต้องฝึกนิสัยใหม่ นิสัยของความไม่รู้อวิชชา ไม่เห็นประโยชน์เลยว่า แต่ละคำของผู้ที่ตรัสรู้ลึกซึ้งไม่เหมือนคำของใครเลย ที่ไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่าอารมณะ หมายถึงสิ่งที่กำลังถูกจิตรู้ เสียงมีตั้งเยอะ แต่ปรากฏทีละเสียง เฉพาะที่กระทบหูเท่านั้นที่จิตเกิดขึ้นรู้แจ้ง หนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งจึงหลากหลาย เพราะรู้แจ้ง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหน้าที่ของจิตนะคะ ซึ่งเกิดดับตั้งแต่เกิดไม่เคยขาดเลย โดยจิตและเจตสิกนั่นแหละเป็นอนันตระปัจจัย หมายความว่าทันทีที่ดับเมื่อกี้ดับละ แต่จิตที่ดับนั่นแหละเป็นปัจจัยให้เกิดจิตเดี๋ยวนี้ สืบเนื่องไป จุติจิต จิตขณะสุดท้ายถึงกาละคือกรรม สิ้นสุดที่จะให้ผล เพราะฉะนั้นจิตนี้เป็นจิตที่เป็นผลของกรรมขณะสุดท้ายของกรรมนั้น เกิดขึ้นทำกิจพ้นจากสภาพความเป็นบุคคลนั้น จะเป็นบุคคลนั้นอีกสักหนึ่งขณะจิตต่อไปก็ไม่ได้ แต่อนันตระปัจจัย จุติจิตดับ ปฏิสนธิจิตเกิดต่อทันทีห้ามไม่ได้ ต่อไปนี้นะคะ จะได้ยินเสียงอะไร จะเห็นอะไร จุติจิตดับ ปฏิสนธิจะเห็นอะไร จะได้ยินอะไรข้างหน้า ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ แต่เพราะอนันตระปัจจัย คือธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ จากการที่ได้ทรงตรัสรู้ความจริงถึงที่สุดโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ต่อจากนี้ไปแค่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้นะคะ เป็นงูทันทีได้ไหม ไม่มีทางที่จะไปหยุดปัจจัยที่จะให้เป็นได้เลย นี่คือความไม่ประมาท ถึงความไม่ประมาท โดยประการทั้งปวง จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมแม้ในการฟัง ฟังด้วยความไม่ใช่เรา เข้าใจขึ้นว่าไม่ใช่เรา ต่างกับฟังแล้วเป็นเราที่สงสัยที่คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้เองต่อไป เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่หนทางเลยค่ะ เรียกได้ว่าหมดหนทางจะรู้ ถ้ายังคงเป็นตัวตนก็เพิ่มความเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะคะ เห็นหนึ่งขณะ โลภะเกิดแล้ว ยังไม่ทันเป็นอะไรเลย แล้วยังไงอะคะ ทั้งวัน ประมาทหรือไม่ประมาท แต่ทำอะไรได้ไหม นอกจากปัจจัยที่ได้ฟังแล้วเข้าใจ เพราะฉะนั้นนิสัยใหม่นะคะ ที่ควรสะสมสำหรับการฟังพระธรรม ก็คือไม่เผลอ ไม่คิดเอง เพราะคิดเองและชอบสงสัย โน่นทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ เราเป็นใครอ่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ และเรากลับไปคิดว่าทำไมไม่เป็นอย่างโน้น และทำไมมาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ สะสมมาอะไรบ้างมากมายนะคะ ปัญญาเท่านั้นที่จะทำให้รู้ความจริงได้ จนกว่าจะค่อยๆเห็นว่า อะไรไม่เป็นสาระ เก็บไว้ทำไม เพราะฉะนั้นนะคะ ฟังเพื่อเข้าใจความเป็นจริง ละความไม่รู้ นอกจากความไม่รู้ยังละความไม่ดีทั้งหลายจนกว่าจะหมดตามลำดับ ประการแรกก็คือความไม่รู้จึงเข้าใจผิดว่าเป็นเรา เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะว่าไม่ประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปของอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ เกินกว่าที่ใครจะคิดว่าอะไรจะดับ เพราะว่าดับไปเร็วกว่านั้นอีกมากมาย เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะรู้ว่าสิ่งที่ประเสริฐสุดคือ การละความไม่รู้และความติดข้อง ในทุกอย่างที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยังจะเก็บทางไหนไว้ไหม สักทางหนึ่ง แต่พอได้ลาภ ได้ยศ คิดยังไง ห้ามความคิดไม่ได้ ห้ามความรู้สึกยินดี ไม่ได้ แต่ยินดีในกุศลของคนอื่น หรือว่ายินดีที่เราได้รับสิ่งนั้น ต่างกันไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ายินดี ที่ เขาเอาของดีๆมาให้เรา เพิ่มกิเลสหรือเปล่า เพราะฉะนั้นได้มาเพื่อเพิ่มกิเลส กับได้มาเพื่อละกิเลส ไม่ว่าอะไรที่ใครให้ เป็นสิ่งที่เขาหวังดีปรารถนาที่จะให้เรารับ ถ้าเรารับด้วยความยินดีในกุศลของเขา เขาดีใจไหม และในขณะนั้นก็ละความติดข้องด้วย เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นเกิดจากเหตุ ไม่มีเหตุใครจะเอามาให้ ใช่ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆไม่ใช่เรา ค่อยๆไม่คิดถึงว่า เอ๊ะ คนอื่นจะมองเรายังไง จะว่าเราหรือเปล่า จะคิดอย่างโน้นอย่างเงี้ย ไม่สำคัญเลยค่ะ สำคัญที่ว่าขณะนั้นน่ะ ไม่เป็นขยะ และกว่าจะค่อยๆทิ้งขยะ ใช่ไหมคะ ก็เป็นสิ่งซึ่งนี่แหละคุณ ประเสริฐสุด ของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือหนทางทิ้งละ สิ่งที่ไม่ดีจนหมดสิ้น